สำหรับคนที่กลัวโทรศัพท์ร้อน คอมร้อน ค่าไฟแพง แต่อยากปล่อยจอ หรือ AFK ในเกมให้โหดขึ้น หรือว่า 24 ชั่วโมง ขอนำเสนอแอป UgPhone เป็นแอปสำหรับ AFK สำหรับคนที่อยากลองใช้ฟรี เพียงกรอกโค้ด DAENGG น้องๆ ก็จะได้เพชรสามารถเอาไปทดสอบใช้ได้ฟรี ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นมากมาย ให้ลองซื้อสำหรับเป็นเดือนเป็นปี เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับเอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng ครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox นะครับใน map อีกเช่นเคย วันนี้ก็จะมาบอกแต่ละด่านนะครับมันสามารถทำให้เราโหดขึ้นได้ในข้ามคืนเลยนะทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับคลิปนี้อาจจะไปพูดแบบเร็วๆนะเพื่อไม่เสียเวลานะทุกคนก็คือด่านแรกนะ ให้ตีตัวนี้นะครับนี่ตีตัวนี้ให้ถึงเวล5นะก็จะเปิดสัตว์เลี้ยงได้1ตัวนะประมาณนี้เลยเห็นไหม1ตัวมันจะเพิ่มให้1ตัวนะอันนี้คือไฮไลท์สำคัญเลยของแต่ละด่านนะด่านแรกนะก็คือน้องๆต้องสุ่มอะหาพลังนั่นเองนะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะว่าพี่ได้สีอะไรตอนนี้พี่ได้สีม่วงนะคืออย่างน้อยนะให้ได้สีเหลืองอะคือจะโหดมากป่ะเดี๋ยวเราหากันดีกว่ากดอัตโนมัติเลยนะทุกคนเพราะพี่มีตั้ง300นะมันต้องได้มั้งแหละมันต้องมีไหมเอ้ยมีแล้วเอาง่ายๆนะประมาณ60อันอะก็ได้แล้วเดี๋ยวให้ดูเป็นยังไงนี่เห็นปะสีเหลืองอะไม่รู้ว่าจะได้สีแดงหรือเปล่านะทุกคนป่ะเดี๋ยวลองดูกันว่า200 300เนี่ยจะได้สีแดงหรือเปล่าได้ยากอยู่นะทำไปเล่นไปสีแดงอะ เป็นไงทุกคนได้ยากปะสีแดงได้ยากมากนะครับคือเอาสีเหลืองนี่แหละพลัง300นะทุกคนก็ถือว่าเยอะอยู่นะโอเคเดี๋ยวไปด่านที่2ต่อครับก็วิธีเปิดด่านนะครับก็ต้องตีบอสก่อนนะตีบอสเสร็จแล้ว ก็ตีตรงประตูตรงนี้นะครับมันก็จะให้ตีพลังเท่าไหร่น้องๆก็ตีตามมานะมันก็เปิดประตูให้สำหรับน้องๆที่สงสัยนะครับขึ้นเวลยังไงนะตัวละครใช่ปะมีคนสงสัยเยอะมากก็คือตีตัวซ้ำกันนะสมมุติถ้าเล่นตัวนามิพี่ก็ต้องตีนามิไปเรื่อยๆนะครับให้เวลเนี่ยกดตรงนี้นะวิธีดูเวลนี่กดตรงนี้เลยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับเห็นปะตอนนี้พี่เวล9นะตัวนี้คือตัวฮาโลวีนนะเป็นกิจกรรมนะทุกคนก็ไปเล่นกันได้นะโหดมากอันที่2นะครับให้ตีเซจินะนี่ตีตัวนี้ครับเซจิตีถึงเวลอะไรเวล5นะครับตีเซจิถึงเวล5ก็จะได้เปิดไข่เพิ่มอีก1ฟองนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันด่านนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะก็คือเงางามนะนี่เงางามทำให้ตัวเราโหดขึ้นนั่นเองขออนุญาตถอดตัวก่อนนะโอเคถอดตัวแล้วแล้วก็อัพนั่นเองอุ้ยดูดิ4,800อัพเลยดูตัวฮาโลวีนดิ4,800อันนี้ตัวที่โหดที่สุดของฮาโลวีนนะพี่ได้มาแล้วอันนี้คือสายฟรีนะครับตัวพี่สายฟรีจริงๆนะอันนี้กุญแจมีตั้ง 4,000 ทุกคนคิดว่าได้ไหมสีแดงอ่ะทุกคนคิดว่าได้ไหมป่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันว่าจะได้หรือเปล่า ในที่สุดเราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนอันสีแดงเดี๋ยวให้ดูว่ามันโหดแค่ไหนอันสีแดงก็คือ 0.1% นะแต่พี่ยังไม่ได้นะเอาแค่โรเจอร์ก็พอแล้วสีแดงนะครับก็ถือว่าโหดแล้วทุกคนบวกเปอร์เซ็นต์500แล้วทุกคนถือว่าแรงมากและนี่คืออะไรอันนี้คือเหมือนพลังนะเหมือนอัพพลังอ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูด่านที่3กันดีกว่าทุกคนมีคนสงสัยเยอะมากนะไอ้พวกเงางามเนี่ยเอามาจากไหนแล้วก็กุญแจเนี่ยก็คือไปด่านนี้นะไปตีบอสอ่ะเนี่ยไปตีบอสของด่านเนี่ยเป็นคลื่นๆอ่ะเหมือนแบบเป็นด่านๆเป็นโลกอ่ะเป็นเนี่ยเราก็ตีไปเรื่อยๆครับมันก็จะได้ของนะ drop ที่ต้องการเลยเห็นปะมีเหรียญมีกุญแจ ออกยากเหมือนกันนะบัตรเงางามอ่ะเนี่ยเห็นปะมาละบัตรเงางามประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเราไปด่านที่3กันโอเคครับด่านที่3มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือเหมือนแบบให้ตีตัวนี้นะครับนี่ตีตัวนี้นี่ตีตัวนี้นะครับให้ถึงเวล5นะเนี่ยเห็นปะสีเขียวเนี่ยให้ถึงเวล5ก็จะได้พลังเนี่ยเห็นปะพลังสายฟ้าบวก 10% นะประมาณนี้เลยก็เหมือนกันครับมีทุกด่านนะมีทุกด่านเลยอันนี้โอ้มีแค่แต้ม200กว่าทุกคนดูดิพี่ต้องอัพใหม่วะขอได้สีแดงเถอะปะหาสีแดงกันไม่สีแดงก็สีเหลืองอะทุกคนเนี่ยสีเหลืองมาแล้วเดี๋ยวเอาให้หมดเลยเรียบร้อยครับทุกคนได้ไอ้นี่มาสีเหลืองมากรอบทองก็ถือว่าเจ๋วอยู่อันนี้ยังไม่ได้นะโอ้โหสีแดงเพชรสีแดงหายากอยู่นะเนี่ยมันเหมือนตีบอสนะเพชรสีแดงพี่มีน้อยว่ะเดี๋ยวต้องหาฟาร์มแล้วเดี๋ยวเราไปด่านที่4กันดีกว่าทุกคนด่านที่4คือด่านไททันนั่นเองนะทุกคนอันนี้หรออันนี้พี่ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะถึงเลเวล10ด้วยอาวุธอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรอ่ะมันมีเลเวลบอกด้วยเหรออาวุธอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับอาวุธอ่ะอาวุธพี่มันไม่มีเลเวลบอกอ่ะใครรู้ก็บอกทีนะครับอันนี้พี่ก็งงเหมือนกันนะว่ามันคืออะไรนะครับเดี๋ยวมาดูไททันกันว่าพี่สุ่มถึงไหนแล้วอันนี้ก็ยังไม่สุ่มเหมือนกันนะโอ้ได้น้อยมากโอ้โหได้ของกากสุดเลยเดี๋ยวต้องฟาร์มและด่านไททันอีกนะครับเหมือนแบบตีวงนะเห็นปะมันเป็นรอบวงนะถ้าจะเห็นปะถ้าอยู่วงเรามันก็ตีให้เองนะครับถือว่าดีนะทุกคนแจ๋วมากเลยเดี๋ยวต้องหาว่ะเพชรชมพูเหรออ๋อ มันตีบอส drop อยู่ไว้คนดูไม่ต้องเติมตอนแรกพี่กะเติมแล้วดีนะเรายังไม่กดเติมนะทุกคนถือว่าโชคดีไปนะอันนี้ก็เป็นพลังนะทุกคนพลังนะพลัง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้สีสีแดงหรือเปล่าแต่อย่างแน่ๆได้สีทองแน่นอน200กว่าอันเนี่ยได้แน่นอนครับสีทองการันตีเลยเรียบร้อยครับได้สีทองมาแล้วไม่รู้ว่า100กว่าอันเนี่ยจะได้สีแดงหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้สีแดงนะทุกคนได้สีทองนะได้พลังบวก300ก็ถือว่าแจ๋วอยู่อันนี้คือไททันนะครับไททันได้สีทองแล้วว่ะหาสีแดงเลยแล้วกันทุกคนเผื่อได้เว้ยอยากเห็นสีแดงเหมือนกันนะไททันน่ะเดี๋ยวดูดิว่าเป็นยังไงนะสีแดงแล้วก็เนี่ยไททันยักษ์อ่ะน่าจะใหญ่น่าดูอ่ะพี่ไม่เคยเห็นเลยนะเว้ยไททันยักษ์อ่ะไม่รู้ว่าเป็นคนได้หรือเปล่านะโอ้โหไม่ได้เลยว่ะทุกคนได้ไททันเกาะเอาก็ไม่เป็นไรทุกคนไปต่อไปด่านที่5นะครับทุกคนด่านนี้ก็คือให้ตีตัวนี้ครับนี่ให้ตีตัวนี้ให้ถึงเลเวล10นะครับก็จะได้ damage 10% นะถือว่าโหดมากบวก10นะครับอันนี้คือพี่ได้แล้วสีทองมันใช้เดียวกันนะมันใช้อันเดียวกันนะครับทุกคนอย่าพลาดนะมันใช้อันเดียวกันเลยข้างบนนะเห็นปะอันนี้พี่ต้องหาสุ่มเอ้ยสีทองแล้วเหรอ อันนี้สีทองแล้วอันนี้ก็สีทองแล้วโอ้ถือว่าสบายแล้ว โอเคโอ้สุ่มได้สีทองเลยโหดปะโอเคไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราไปด่านที่6ต่อครับทุกคนนี่ด่านที่6นะครับคือต้องตีตัวนี้นะครับนี่ตีตัวนี้ให้ถึงเวล10นะต้องใส่ตัวละครนะใส่ตัวย้ำนะทุกๆการทำภารกิจต้องใส่ตัวละครอวตารให้เหมือนกับตัวที่ตีนะครับมันถึงจะเลเวลขึ้นนะส่วนเลี้ยวซ้ายไปทางนี้นะครับคูณ2นะนี่ที่คูณ2วงคูณ2ให้ตีตัวตัวนี้นะครับให้ถึงเลเวล10นะตัวหัวขาวๆนะครับนี่ตัวหัวขาวให้ถึงเลเวล10แล้วก็จะได้วงคูณ2นะครับตีในนั้นจะคูณ2นะเดี๋ยวให้ดูนะครับตอนนี้พี่ตีทั้งหมดบวก 9.73 นะถ้าพี่เข้าไปปุ๊บเห็นปะ19เลยครับ 19.4 QN เลยนะทุกคนถือว่าโหดโหดเลยนะครับแรงมากเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่เอาหนังสือนี้มาจากไหนนะครับนี่ตรงนี้เลยนี่อันนี้เลยครับเราก็ สุ่มนะครับ สุ่มอันนี้หนึ่งอันนะหนึ่งอันคืออันนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับ อีกเล่มหนึ่งนะก็เป็น 2 เล่มนะ ทุกคนเห็นปะมันก็เป็น 2 เล่มนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคนคลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้ครับ เทคนิคบอกแต่ละด่านคร่าวๆนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กันเยอะนะทุกคนแล้วก็กดแชร์กันด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี